สวัสดีค่ะ อาร์ตภัทรวดีนะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายอยู่ที่บริษัท MG กรุงเทพสาขาสุวินทวงศ์ค่ะ
ค่ะกอย่านะคะสิริประภาลมนาค่ะ อยู่ที่ MG สาขาสุวินทวงศ์ค่ะ
วันนี้เราจะมาแนะนำ MG5 นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่น ไปชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูกันที่รุ่นแรกเลยนะคะ คือรุ่น C ราคาอยู่ที่ 585,000 บาท ตัวรุ่นนี้บอดี้ภายนอกของเขาจะเป็นขอบล้อแม็กอยู่ที่ 16 แคมเปญรุ่น C สามารถเริ่มต้นดาวน์ได้ที่ 5% หรือเลือกผ่อนอยู่ที่เดือนละ 6,045 บาท หรือจะเลือกขับฟรีก็ได้นะคะ อยู่ที่ 90 วัน และยังแถมอีกพิเศษสุดๆเลยในเรื่องของชุดแต่งรอบคันไปเลยค่ะ และรุ่นต่อไปรุ่นนี้คือรุ่น D ราคาจะอยู่ที่ 625,000 บาท จะแตกต่างกับรุ่น C ในเรื่องของล้อแม็กจะเป็นขอบที่ 17 นิ้ว ต่อไปเป็นของรุ่น D พัทนะคะ
ค่ะสำหรับรุ่น D พัทนะคะ D พัทสิ่งที่เพิ่มเข้ามาจากรุ่น D นะคะ ตัวนี้ที่มองเห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นหลังคาซันรูฟนะคะ ถัดมาก็จะเป็นกล้อง 360 องศานะคะ และที่มองเห็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังลายสปอร์ตนะคะ สีแดงนะคะ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 679,000 บาทค่ะ ค่ะสำหรับรุ่น X นะคะก็คือรุ่นท็อปของเรานะคะ สีขาวตัวนี้นะคะ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือจะเป็นระบบ iSmart นะคะ iSmart ใช้งานยังไง iSmart มีข้อดีก็คือสามารถสั่งสตาร์ทผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้นะคะ สามารถเช็คสถานะรถได้ว่ารถอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็สั่งเปิดแอร์หรือปลดล็อกรถได้เลยนะคะ ผ่านทางโทรศัพท์มือถือค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนโปรโมชั่นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าโปรโมชั่นของเราทั้ง 4 รุ่นนี้มีอะไรกันบ้างค่ะพี่อาร์ต
สำหรับแคมเปญของ MG5 ของเราทุกรุ่นนะคะ ก็จะมีเริ่มต้นดาวน์ที่ 5% หรือเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 6,014 บาท ได้นานถึง 84 งวด หรือจะเลือกขับฟรี 90 วัน พิเศษสุดๆเลยพร้อมกับชุดแต่งรอบคันไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการวารันตีตัวรถอยู่ที่
4 ปี120,000 กิโลเมตรนะคะ และก็จะมีช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าสามารถโทรได้ที่ 1267 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาความคุ้มค่าของรถ MG5 นะคะ สามารถสอบถามมาที่เราได้เลยนะคะ MG กรุงเทพสาขาสุวินทวงศ์นะคะ หรือว่าสามารถโทรเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ